ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่บอกว่า ก่อนนอนถ้าสวดพระคาถาบทนี้ทุกคืน และได้พิจารณาดูก็รู้สึกว่าใช้ดีมีผลดีแก่ผู้ใช้มหาศาลทีเดียว พระคาถาพระฉิมพลีให้ลาภให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่า สิวรีจะมหาเถโร ปัจจะยะราพระภูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรหมายโม ยักขวาปิตัสสะ นิรันตลัง ปะนะระภา สักกาเลอเนติ นิจจัง สิวรีคะเถระสะลาโภ จะสักกาโรโหติ สิวรีมหาเถรัจจะ ปูชกัสสะ สทาวาปิ คาถันจะสังวัตตนัสสะ ลาโภจะสักกาโหโรเถระสะ อานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุ สัพพทาเอเตนะ สัจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุ สัพพทา สิวลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา วัตถุวัฏฐามามา พระราพลังมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม หลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ ท่านเกิดวันที่ 16 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2422 โยมบิดาชื่อแจ้ โยมมารดาชื่ออิน พอหลวงปู่ทิมอายุได้ 17 ปี โยมบิดาก็ได้นำตัวท่านไปฝากกับท่านพ่อสิงห์ที่วัดได้เล่าเรียนหนังสือกับพ่อท่านสิงห์เป็นเวลา1 ปี ก็สามารถเรียนรู้เข้าใจอ่านออกเขียนได้ แล้วโยมบิดาจึงมาขอลาหลวงปู่ทิมให้กลับมาช่วยงานที่บ้าน พออายุครบบวชหลวงปู่ทิมจึงได้อุปสมบทในวันที่ 7 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2449 ที่วัดละหารไร่ โดยมีพระครูขาววัดทิมมาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์สิงห์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระอาจารย์เกตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ท่านเป็นพระสมถะ ไม่ยินดียินร้ายกับลาภยศสรรเสริญ ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระครูชั้นประทวนเมื่อปีพุทธศักราช 2478 ท่านก็ไม่ได้บอกใครและไม่ได้ไปรับ จนทางจังหวัดได้มอบตาตั้งให้ทางอำเภอนำมามอบให้ท่านที่วัด และเป็นพระครูทิมอิสริโก อยู่มาจนถึงปีพุทธศักราช 2497 ทางคณะสงฆ์ได้แต่งตั้งให้ท่านเลื่อนเป็นพระครูสัญญาบัตร ท่านก็ไม่ยอมบอกใคร จนทางอำเภอได้ส่งหนังสือไปที่วัด จนชาวบ้านได้รู้กัน และได้จัดขบวนแห่มารับท่านไปรับสัญญาบัตรพัดยศที่เจ้าคณะจังหวัด และได้เป็นพระครูภาวนาภิรัตน์เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2507
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่